วันนี้นะครับเราจะมาดูภาษาอังกฤษอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราอาจจะมีการพูดผิดหรือการเขียนผิดกันเป็นบ่อยๆนั่นเองนะครับนั่นก็คือประโยคนี้ครับ It's take a long time หรือแน่นอนครับ It's work หรืออีกประโยคก็คือ It's cost five thousand baht นั่นเองครับซึ่งสองประโยคนี้นะครับมันจะไม่ถูกนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า it's นะครับผมที่จริงแล้วนะครับ it apostrophe s นะครับก็คือ it's นะครับมันจะต้องตามด้วยอะไรฮะตามด้วยนามไหมเช่น it's a dog มันเป็นหมานั่นเองครับหรือจะเป็นสถานที่ก็คือ it's upstairs มันอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับหรือจะเป็น adjective นะครับ it's hot ก็คือมันร้อนนั่นเองครับแต่ถ้า it's นะครับ it apostrophe s มันจะไม่ตามด้วย verb ช่องหนึ่งธรรมดานั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะผิดหลักไวยากรณ์นั่นเองครับดังนั้นนะครับที่จริงแล้วตัว s ไม่ได้อยู่ที่ it's take three hours ใช้เวลา สาม ชั่วโมง หรือ it's cost five thousand baht ที่จริงแล้วตัว s มันจะต้องไปอยู่ที่ตัว verb เลยทีเดียวนะครับ ก็คือ it takes three hours หรือ it costs นะครับ five thousand baht หรือ it works ก็คือมันทำงานหรือว่ามันใช้งานได้นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่า it นะครับก็คือ it เนี่ยมันก็เป็นประธาน s ของ present simple ซึ่งจะมี สาม ตัวนะครับ he she it นั่นเองนะครับ เช่น she lives in Thailand he has a car หรือ it works นั่นเองครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ she have a car นะครับ หรือ he live in Thailand แต่เราจะไม่พูดแบบนี้นะครับ she's have a car หรือ he's live in Thailand หรือ it's cost five thousand baht อันนี้จะไม่ถูกต้องนั่นเองครับดังนั้นจำไว้นะครับว่า he she it นะครับ จะเป็นประธาน s นะครับ แต่ s จะไปอยู่ที่ตัว verb ถ้าพูดถึงปัจจุบันทั่วไปนั่นเองครับ
Okay.
มาติดตามกันทุกวันนะครับ กับซีรีส์ใหม่ของเรา Common English Mistakes ภาษาอังกฤษที่เราอาจจะพูดผิดอยู่บ่อยๆ แต่อาจจะไม่รู้ตัวนั่นเองครับ